สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารีวิวพ่วงข้างกันครับผม พ่วงข้างตัวนี้เป็นพ่วงข้างรุ่นใหม่ครับผม เป็นพ่วงข้างรุ่นมินิครับ เป็นพ่วงข้างน้องใหม่จากทางร้านเราเองครับผมตัวนี้ ตอนนี้เรามีสีอยู่4สีครับผม จะเป็นสีดำล้วน สีน้ำเงินล้วน สีแดงล้วน แล้วก็สีเขียวล้วนครับผม ตรงนี้เราไม่ได้พ่นเต็มครับ เราพ่นโชว์เนื้อเหล็กครับผม ตรงนี้เราแหว่งไว้โชว์เนื้อเหล็กเป็นเหล็ก แป๊บประปาครับผมตัวนี้ โชว์เนื้อเหล็กเลยครับผม จะได้เห็นกันชัดๆเลยครับว่าไม่ใช่เหล็กดำครับผมตัวนี้ ตัวนี้เป็นน้องใหม่ไซส์มินิครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่นเล็ก ขนาดจะไม่ได้ใหญ่มากครับผมตัวนี้ จะเป็นขนาดรุ่นกลางๆครับผมไม่ได้เล็กมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากครับตรงนี้ ตัวความกว้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูความกว้างทั้งหมดของตัวรถครับผม กว้างทั้งหมดเลยก็คือตั้งแต่ตรงนี้ครับผม จนถึงนี่เลยครับตัวนี้ ความกว้างจะอยู่ที่90เซนติเมตรครับผม กว้าง90ส่วนความยาวจะอยู่ที่102เซนติเมตรครับผม102เซนครับผมความยาวข้างนอก แต่เราจะมาดูพื้นที่ใช้งานข้างในกันครับ พื้นที่ใช้งานข้างในตรงนี้จะกว้างอยู่ที่60เซนติเมตรครับผม ตรงที่ใส่ของตั้งแต่ตรงนี้ครับผม จนถึงตรงนี้ครับผมไม่รวมที่นั่งครับ จะกว้างอยู่ที่60เซนติเมตรครับ ส่วนความยาวจะอยู่ที่100เซนติเมตรครับผม ความยาวตรง ตั้งแต่ข้างในจนถึง ด้านหน้าตรงนี้ครับผม ยาวอยู่ที่100เซนติเมตรครับ ความยาว100เซน ไม่รวมประตูท้ายครับผมรุ่นนี้ประตูท้ายเปิดได้ครับ ก่อนประตูท้ายจะมีอยู่ เป็นสลักแบบนี้ครับผม จะมีบูทอีกตัวข้างบนครับผม เวลาเราเปิดมาแล้ว ก่อนตรงนี้จะไม่ได้หลุดหายไปครับเพราะว่ามีบูทตัวนี้กั้นไว้อยู่ ตรงนี้เปิดประตูก็เปิดได้แบบนี้ครับ นี่เลยครับผม ประตูเปิดใส่ของจะเป็นแบบนี้ครับผม ประตูตรงนี้สูงอยู่ประมาณ30เซนติเมตรครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้30เซนติเมตรครับผมลูกค้าสามารถเปิดประตูท้ายแล้วก็วางของเพิ่มได้ครับผม สามารถเปิดประตูท้ายได้ทุกรุ่นครับ แต่ละสีแต่ละสีเปิดประตูท้ายได้ทุกรุ่นครับผม นี่เลย อุปกรณ์นะครับผมสเปคของพ่วงข้างคันนี้เหล็กที่ใช้ในการผลิตครับผม ตัวฐาน จะเป็นเหล็กแป๊บประปาปลายเรียบครับผมตัวนี้ เป็นเหล็ก6หุ่นครับผมตัวฐาน ตรงนี้ฐานโครงสร้างทั้งหมดจะเป็นเหล็ก6หุ่นครับผม ฐานโครงสร้าง ส่วนตัวโครงข้างบนจะเป็นเหล็ก4หุ่นนะครับผมตัวนี้จะเป็นเหล็กตัวเล็ก4หุ่น ตัวนี้เหล็ก4หุ่นส่วนตัวฐานเหล็ก6หุ่นครับผมตัวนี้ ปูพื้นด้วยเหล็กแบนตัด1นิ้วครับผม แบนตัด1นิ้วอย่างหนาเลยครับผมตัวนี้ปูถี่ยิบเลยครับผม แล้วก็ที่นั่งก็ ปูพื้นเหล็กแบน1นิ้วครับผม ส่วนที่พิง ก็จะเป็นเหล็ก4หุ่นครับผมตัวนี้ นั่งพิงสบายครับผมเพราะว่าตัวที่พิงเราจะ เอียงนิดนึงครับผมจะเอียงไปข้างหลังนิดนึงเผื่อรองรับเวลาเรานั่งครับผมจะนั่งสบายกว่าครับผม อันนี้คือโครงด้านหน้าครับ ตรงนี้จะเตี้ยนิดนึงครับผมเผื่อบางทีลูกค้าเดินขึ้นจากด้านหน้าสามารถเดินขึ้นได้เลยครับผมไม่ต้องขึ้นจากด้านท้ายอย่างเดียวก็ได้สามารถเดินขึ้นด้านหน้าได้เลย ชุดบังโคลนของเราแถมบังโคลนทุกคันนะครับผม พ่วงข้างเรามีบังโคลนทุกคันเลยครับผมตัวนี้ บังโคลนจะเป็นเหล็กแผ่นพับขึ้นรูปครับ ตัวนี้แล้วก็เชื่อมเข้ากับโครง ของตัวพ่วงข้างครับผมตัวนี้ บังโคลนมีแถมให้ทุกคันครับผมแล้วก็โช้คของเราจะเป็นโช้คใหม่ทุกคันนะครับผม โช้คใหม่ทุกคันเลยโช้คใหม่1คู่ เป็นโช้คใหม่1คู่ทุกคันครับผม ส่วนล้อของเราจะเป็นล้อซี่ลวดครับ ล้อซี่ลวด จะเป็นล้อมือสองนะครับผมตัววงล้อจะเป็นล้อมือสอง ส่วนซี่ลวดเราจะขึ้นซี่ลวดใหม่ครับจะเป็นซี่ลวดใหม่เลย ดุมก็จะเป็นดุมมือสองนะครับผม เราจะมาปัดเงาแล้วก็พ่นสีใหม่ครับผมตัวดุม ส่วนขอบวงล้อจะเป็นวงล้อมือสองครับ อันนี้เราจะมาปัดเงาใหม่ครับผม ซี่ลวดเป็นซี่ลวดใหม่ยางในจะเป็นยางในใหม่นะครับผมยางในใหม่ทุกคันเลยส่วนตัวยางนอกจะเป็นยางนอกมือสองครับผมยางเปอร์เซ็นต์ยางนอกมือสองครับผมตัวนี้ ทุกรุ่นเลยครับผมจะเป็นสเปคนี้เลยครับผม ล้อมือสอง ล้อซี่ลวดล้อแม็กเราก็มีนะครับผมลูกค้าท่านไหนชอบล้อแม็กก็สามารถสั่งเข้ามาได้ครับผมล้อแม็กก็มีครับ นี่เลยสีน้ำเงินสวยมากครับผมอ๋อเดี๋ยวมาดูสวิงอาร์มครับผม สวิงอาร์มนี่เลยดูคันนี้ดีกว่าครับผม สวิงอาร์มของเราจะเป็นสวิงอาร์ม ตัวเหล็กกล่องอย่างหนาเลยครับผมทำขึ้นมาใหม่เลยสวิงอาร์มเหล็กกล่อง1 คูณ 2 นิ้วครับผมตัวนี้ อย่างหนาแข็งแรงมากครับผมตัวนี้ หัวท้ายเราปิดให้หมดเลยครับผมตัวนี้ นี่เลยครับผมสวิงอาร์มปิดหัวท้ายให้หมดเลยครับผม ไม่ มาตรฐานแข็งแรงแน่นอนครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรมาสั่งซื้อได้ครับผมที่เบอร์ 0955518906 ครับ 0955518906 ครับผม พ่วงข้างสามารถติดตั้งได้กับมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยครับผม ติดตั้งได้กับทุกยี่ห้อเลย พ่วงข้างรุ่นนี้จะเหมาะกับ บรรทุกน้ำยางพาราหรือผักผลไม้หรือขับเล่นในหมู่บ้านก็ได้ครับผมขับขี่พาลูกหลานไปโรงเรียนก็ขับได้เหมือนกันครับผมรุ่นนี้ ส่วนราคานะครับผม ราคารุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 2,800 บาทครับผม ราคา 2,800 บาทครับผมตอนนี้ ขายปลีก 1 คัน 2,800 ราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับผม ค่าขนส่งคิดตามระยะทางครับแล้วแต่ใกล้ไกลครับผมค่าขนส่งก็เริ่มต้นตั้งแต่300 บาทจนถึง500 บาทครับผม ค่าขนส่งแล้วแต่ลูกค้าอยู่ใกล้ไกลครับผม สินค้าเราอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับผมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ สินค้าอยู่จังหวัดสุรินทร์สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศครับผม พ่วงข้าง 2,800 บาทครับผมเป็นราคาขายปลีก ส่วนขายส่งเราก็มีนะครับผม ขายส่งจะเริ่มต้นที่3คันขึ้นไปครับผม ลูกค้าท่านไหนหรือร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ร้านไหนอยากได้ นำไปขายต่อก็สามารถสั่งเข้ามาได้ครับผม3คันเราขายอยู่ที่คันละ 2,700 บาทครับผม3คัน 2,700 บาท ส่วน5คันเราขายอยู่ที่ 2,600 บาทครับผม5คันคันละ 2,600 บาท ส่วนลูกค้าท่านไหนสต็อกเยอะ10คันขึ้นไปเราก็ขายส่งอยู่ที่คันละ 2,500 บาทครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนสต็อก10คันขึ้นไปก็อยู่ที่ 2,500 บาทครับผม ราคานี้ ได้บังโคลนทุกคันครับผมแถมฟรีบังโคลนทุกคันแล้วก็ได้เป็นโช้คใหม่ทุกคันครับผมส่วนสีลูกค้าสามารถเลือกได้ครับว่าอยากได้สีแบบไหน จะเป็นสีล้วนแบบนี้เราก็มีครับผม หรือจะให้พ่นทึบทั้งหมดเลยก็ได้ไม่ต้องโชว์เนื้อเหล็กสีขาวแบบนี้ไม่ต้องโชว์เนื้อก็ได้ครับผมแจ้งเข้ามาได้เลยหรือให้พ่นเว้นไว้แบบนี้ก็ได้ครับผมแล้วแต่ลูกค้าสะดวกครับ อันนี้คืองานที่ยังไม่ได้ทำการพ่นสีครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นพ่วงข้างมีชัยครับผม อันนี้คืองานพ่นสีของเราครับ สต็อกแน่นๆเลยครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรมาสั่งซื้อได้ครับผม หรือแวะมาเยี่ยมชมเราได้ครับผมเราอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับผม สต็อกแน่นๆเลย อันนี้ก็คือเป็นสินค้าเตรียมจัดส่งให้ลูกค้าครับผม นี่เตรียมจัดส่งครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรมาสั่งซื้อได้เลยนะครับผมส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ